สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกำลังเดินทางไปร้านคุณดงนะครับผมก็ร้านดงยางกันลมนี่แหละถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็คงเคยเห็นผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของยางกันลมนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยคุณดงเองเนี่ยแกก็ยังไม่มีหน้าร้านนะครับแกก็ยังเหมือนกับว่า ทำอยู่ที่โลตัสแถว พุทธมณฑลสาย4สาย5ประมาณนี้นะซึ่งตอนนี้ผ่านเวลามาก็หลายปีแล้ว ผมก็จะกลับไปหาคุณดงอีกทีนึงซึ่งตอนนี้คุณดงเขาเปิดร้าน เป็นกิจจลักษณะละมีที่ตั้งทำเลแน่นอนละแล้วก็มีสาขามีคนแบบโห ร่วมธุรกิจกับเขาร่วมทำงานกับเขาเยอะมากเลยตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะไปหาคุณดงซะหน่อยนะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะไปหาคุณดงทำอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับดงนะครับเจ้า
ผมดงดงนะครับ
ของร้านนะครับผม
ว่านี่ครับเนี่ยของ Almera ทุกรุ่นนะครับจะไม่มียางนวม
ครับ
ไม่มียางนวมเราก็จะเปลี่ยนยางนี้หมดเลย
อ๋อ ยางหนาก็เดิมฮะ
นี่ของขา ของเดิมมันจะเล็กๆประมาณ
ยาง โอ้หนากว่าเดิมแล้วมันมีเหมือนกับว่าเป็นตัวแบบ
ครับ
ยางรองทีด้วยโอ้ เจ๋วเลย ก็ เปลี่ยนยางกันลมนะครับผมเป็นเวอร์ชันอัปเกรดนี่ นะ เอาของเดิมออกแล้วก็เดี๋ยวใส่ของใหม่เข้าไป
นี่คือใส่ร่องน้ำฝนครับ เพื่อที่ให้ยางตั้งขึ้นเหมือนเดิม เวลาปิดประตูน้ำพวกนี้จะไม่ค่อยซึมเข้า ครับ ตัวใหม่จะใหญ่
อ๋อนี่คือเปลี่ยนไปไหนเอ่ยอ๋อ
ครับเป็นนี้ครับ ใหญ่กว่าเดิมเท่าตัว
เดี๋ยวข้างหลังครับเพื่อนครับ
ก็จะปิดแน่นกว่าเดิมประมาณ 30% นะครับ
อืม
เพราะว่านวมหนาใหญ่กว่าเดิม
ไหนเดิมบึ้มเลย
ครับใหญ่กว่าเดิมครับแล้วก็จะเก็บเสียงท่อพวกเสียงท่อเข้ารถพวกกลิ่นเข้ารถได้ครับพวกนี้
อ๋อ
พอมันใหญ่ขึ้น
แจ๋วเลย
เราก็จะไปบีบเข้ากับตัวนี้
อ่า
อันนี้เป็นไซส์พิเศษครับไซส์ใหญ่
ใหญ่แจ๋วเลยฮะ อืม
ครับ จะแน่นกว่าเดิม
อืม
เยอะมากครับเพราะว่าเปลี่ยนอันนี้ก็คือเปลี่ยนแบบครบชุดเลย
ครับ
ก็คือใส่แบบ2ชั้นแล้วก็ใส่กระดูกงูนมใหญ่
อืม แน่นเลย
ถ้าเขาจบขึ้นนั่งนี่ แน่นเยอะครับ
อืม ก็เหมือนตอนนู้นที่ติดที่ว่าเขาต้องแง้มกระจกก่อนนิดนึง
ครับใช่ใช่ครับใช่ครับงั้นตัวหน่อย ประตูหน้าเราก็ต้องใส่เยอะมากเพราะว่าประตูหน้าคนนั่งจะ
อืม โอ้
โอเคครับเรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยรถ Nissan ไม่ได้นะครับความยาวอยู่ประมาณ10 เมตร 10 เมตรอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทไม่เกิน 1,400 1,500 ต่อคัน
อืมอืม เปลี่ยนยางกระดูกงูนะฮะ
เพียงกระดูกงูครับถ้าเป็นรถอย่างรถเต็มบานนะครับพวก ยี่ห้อที่เป็นรถเต็มบานอย่าง Honda Jazz รถอะไรก็ที่เป็น Honda เต็มบานเนี่ยก็จะประมาณ 2,000 เพราะว่ามันใช้ความยาวเยอะ
อืม ครับ
ครับขึ้นอยู่ความยาว
อื
ครับ
มแล้วถ้าเกิด
และการใช้งานก็ น่าจะ10 ปีขึ้น
อืมแล้วอย่างกระดูกงูข้างหลังฝากระโปรงหลัง
ฝาท้ายรถเก๋ง400ครับ รถเก๋ง400
อ๋อ
รถ5ประตู500 แล้วก็รถ
อืม
Fortuner หรือไม่ก็รถ SUV อยู่ที่ 600ครับ600
อืม
บาทเพราะความยาวจะต่างกัน
ครับ แล้วอย่างยางกันลมถ้ารถ
ยางกันลมก็เริ่มต้น ที่500 บาทครับตอนนี้
อืม
500 บาทก็คือทำให้2 ถึง 3 ชั้น
อ
ก็คือืจะไม่มีคือบวกราคาเพิ่ม
ม อืม
ก็คือ อย่างสมมติขับ Almera มา500คือ500เลยจบเลย
ครับอืม
ครับ500คือจบเลยใส่แค่3ชั้น
อื
ครับ
ม
ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นสำหรับ Almera ทำ3อย่าง 1,900 บาท ก็คือขัดไฟหน้า เสริมยางกันลม
อืม
แล้วก็เปลี่ยนกระดูกงู คือ3อย่างคือ 1,900 บาทสำหรับ Almera
ครับ
ครับ Almera ครับ Almera Almera March
อืม
อ๋อจริงๆจริงๆแล้วมี3รุ่นนะ Almera March Vios 3รุ่นนี้คือ 1,900 บาท
ครับ
คือทำให้ครบ3อย่างเลยคือคุ้มมาก
อืม เออ
คุ้มมากก็คือถ้าเราไปซื้อกระดูกงูทั่วไปตาม ร้านทั่วไปหรือว่าตามเน็ตทั่วไปเขาจะขายให้ประตูละ500หมดเลย
อืม
เขาจะไม่มีลดมีเพิ่มเขาจะ
อืม
คือราคานี้เลย ก็เผื่ออาจจะมี เดินทางด้วยบวกค่าเดินทางด้วย
อ่า
พอผมก็จะอยู่ครบเลย3อย่าง 1,900 เฉพาะ3รุ่นนะครับ
ครับ ครับอืม
เพราะว่ายางก็จะไม่ยาวมากแต่รุ่นอื่นก็จะบวกราคาเพิ่มนิดหน่อยครับ
อืม
ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็อยู่ประมาณไม่เกิน 2,500 ถ้าเป็น
อื
Honda Jazz นะครับ
ม
Honda Jazz ก็อยู่ประมาณ 2,500 กระดูกงูยางกันลมขัดไฟหน้า3อย่าง
อืมโอเค
ไม่เกินนี้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับผม ก็ถ้ามีอะไรก็ติดต่อคุณดงดงได้ที่ Facebook
ครับ ครับ Facebook ครับยางกันลมดงดงนะครับ
ใช่ไหมครับ
Facebook นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ0867617807นะครับ ครับผม add ไลน์ครับ add ไลน์ก็เบอร์0867617807นะครับครับเบอร์นี้เลยครับ
ครับโอเคฝากด้วยครับ
ครับ ครับ
ก็ติดตั้ง กระดูกงูแล้วก็ยางกันลมเสร็จแล้วนะครับมาลองวิ่งกันดู เฮ้ย อันนี้แบบพูดแบบเอาความสัตย์จริงเลยแบบไม่ได้อวยเลยเสียงแม่งเงียบขึ้นจริงๆว่ะ อันนี้เขาพูดเลยแล้วพอผมไม่ได้ใส่ไมค์นะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าถ้าใส่ไมค์เนี่ยมันจะเก็บแค่เสียงด้านเดียวผมเลยถอดไมค์ของ เป็นไมค์ shotgun ออกนะเพื่อที่ว่าจะลองวิ่งแล้วก็ ให้กล้องเนี่ยมันเก็บเสียงรอบข้างดูเสียงลมอ่ะบอกเลยไม่มีวิ่งตอนนี้เท่าที่วิ่งนะวิ่งความเร็วประมาณ80นะครับ ไม่มีเสียงลมเข้ามาด้านข้างซ้ายขวาเลย ส่วนเสียงจากภายนอก เดี๋ยวให้ลองฟังกันดู เสียงลมเข้าไม่ได้ยินนะครับไอ้ที่ได้ยินเสียงฟิวฟิวอ่ะเสียงจาก blow-off มันคายนะ แล้วก็เสียงที่ได้ยินก็คือเสียงเครื่องยนต์ตัวเองที่มันอยู่ด้านหน้ามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแหละพวกเสียง เครื่องยนต์เนี่ยเรายังไงเราก็ได้ยินอยู่แล้วเพราะว่าอย่างรถผมเองอ่ะมันก็นะมันก็ไม่ธรรมดาสักเท่าไหร่มันได้ยินเป็นธรรมดาอยู่แล้วล่ะแต่ถือว่าเบาขึ้นเยอะเสียงท่อเพราะเมื่อกี้เปลี่ยน กระดูกงูที่ฝากระโปรงท้ายเสียงท่อผมก็ ถ้าจากข้างหลังอะผมไม่ได้ยินนะผมเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวพูดผิด ถ้าจากข้างหลังเนี่ยผม ได้ยินเบาลงนะครับแต่เสียงจากท่อที่มันมาจากตามซุ้มล้อหรือจากใต้ เขาเรียกว่าใต้พื้นเนี่ยยังมีได้ยินเสียงบ้างเพราะตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรมาซับเท่าไหร่นอกจากไอ้ตรงพวกพรมของพรมรองพื้นของเรานะ แต่โดยรวมถ้าเกิดให้ฟังเสียงจากรอบข้างของกระจกเนี่ย เงียบกิ๊บไม่ได้ยินเลยเดี๋ยวเบาแอลหน่อย
ซ้ายเล็กน้อย
เอาให้เบี่ยงซ้ายอ๋อโอเค เฮ้ยโอเคเลยอ่ะ ใช้ได้นะส่วนตัวผมว่าโอเคเลยนะ เอาล่ะผมว่ามาสรุปกันดีกว่านะ ก็โดยรวมพอติดตั้งตัวทั้งยางกระดูกเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็ ยางกันลมใช่ไหมครับ โอเคนะ เสียงเงียบลงนะครับ ส่วนราคาเมื่อกี้ที่ติดตั้งไปก็มันมีหลายราคามากก็บอกกันไปในคลิปแล้วที่คุณดงบอกนะครับ เรื่องการติดต่อหรือเบอร์โทรไลน์ add ไลน์อะไรก็บอกกันไปแล้วนะครับ ส่วนที่อยู่ของร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ description อีกทีหนึ่งนะ ซึ่งร้านจริงๆหาไม่ยากเลย ถ้ายิ่งสายนิสสันนะ รู้จักนิสสัน TKF นะ นั่นแหละ ร้านเขาอยู่ติดกันเลยนะครับผม ก็ลองมาดูกันได้นะครับ ผมว่าเพื่อนๆท่านไหนนะ ถ้าเกิดไม่ใช่สายซิ่งหรือสายรถธรรมดาทั่วไปเนี่ย ก็สามารถมาเปลี่ยนตัวยาง กระดูกงูหรือแล้วก็ติดตั้งเพิ่มตัวยางกันลมได้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่ามีโปรโมชั่นอยู่ รถยนต์หลาย ๆ ปีเนี่ย ผมว่าเกิน 5 ปีขึ้นไปอ่ะ ยางกระดูกงูอ่ะบางทีมันเริ่มไม่ค่อยดีละนะ ก็ลองมาดูได้นะครับผมมาลองด้วยตัวเองดูก่อนดีกว่านะ มาลองดูมาลองคุยกับทางคุณดงดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ